สวัสดีค่ะเอเองนะคะค่ะก็วันนี้นะคะเอพาลูกค้ามาชมรถ Honda Accord นะคะ Gen 10 นะคะคันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น 2.0 Hybrid นะคะปี 2021 นั่นเองนะคะคันนี้นะคะรถเพิ่งจะลงโชว์รูมเลยค่ะรถเพิ่งรับเข้ามานะคะสวยๆเลยค่ะคันนี้นะคะราคาตั้งขายอยู่ที่ 920,000 บาทนะคะลูกค้าเป็นรถผู้บริหารใช้งานนะคะไมล์น้อยไมล์วิ่งไปเพียง 84,000 กิโลเท่านั้นนะคะลูกค้ามีเข้ามา 2 คันยังไงลูกค้าท่านใดหารุ่นนี้ใช้อยู่แนะนำเลยค่ะของเอจะเป็นศูนย์โชว์รูม Honda นะคะอยู่สาขาพัฒนาการนะคะรถมือสองทุกคันเราผ่านการคัดแล้วก็ตรวจเช็คมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะก็สำหรับภายในของเขาจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะภายในสวยสะอาดนะคะเบาะนี่คือไม่ยับไม่ทรุดเลยนะคะลูกค้าดูแลรถดีนะคะ ออปชั่นต่างๆครบเลยนะคะลูกค้าด้านข้างก็มีการตกแต่งลายไม้นะคะ ออปชั่นครบทุกอย่างนะคะเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์นะคะ 2.0 ไฮบริดนะคะเน้นประหยัดน้ำมันนะคะเลขไมล์วิ่งไปที่ 84,000 กิโลเท่านั้นการันตีว่าเป็นไมล์แท้ 100% นะคะประวัติตรวจเช็คได้หมดทุกอย่างนะคะลูกค้าแล้วก็ทางโชว์รูมมีการปรับสภาพทำความสะอาดตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะอุปกรณ์ต่างๆใช้งานได้หมดนะคะลูกค้า ค่ะก็สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจ Honda Accord นะคะโฉม Gen 10 นะคะ Hybrid นะคะปี 2021 คันนี้นะคะก็สอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะชมรถได้เลยนะคะของเอจะเป็นศูนย์โชว์รูม Honda อยู่สาขาพัฒนาการค่ะรถมือสองทุกคันเนี่ยผ่านการคัดและตรวจเช็คมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าสบายใจได้นะคะในส่วนของการจัดไฟแนนซ์สำหรับคันนี้นะคะลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีสามารถดาวน์ 0% ได้เลยออกรถ0 บาทได้เลยนะคะยังไงก็สนใจทักมาได้นะคะสำหรับวันนี้เอกขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ